เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของทางรายการนะคะเราก็จะเริ่มกันที่คดีการบุกปล้นบ้านของนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องนำมาพิจารณากันถึงจำนวนเงินนะคะที่กลุ่มคนร้ายนั้นได้อ้างว่ามีจำนวนสูงถึง 1,000 ล้านบาทด้วยกันในขณะที่การตรวจสอบนะคะก็กำลังเดินหน้าเพื่อสืบหาความจริงและค่ะว่าจำนวนเงิน 1,000 ล้านบาทนั้นมีอยู่จริงหรือไม่และถ้าหากว่ามีอยู่จริงจำนวนเงินที่มากขนาดนี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จำเป็นละค่ะที่จะต้องตรวจสอบและก็หาข้อเท็จจริงกันค่ะ ในขณะที่นะคะการตรวจสอบของทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นั้นล่าสุดนะคะนายกล้านรงค์จันทิกคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีการแถลงผลการตรวจค้นบ้านนายสุพจน์ค่ะว่าจากการรายงานนะคะได้มีการพบเงินสดบางส่วนอยู่ภายในบ้านของนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมแต่ว่าอยู่ในลักษณะที่ได้รับแจ้งว่าได้มาจากเบี้ยประชุมซึ่งปปช.นั้นไม่ได้ทำการยึดมานะคะเนื่องจากว่าเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยอยู่ในซองเอกสารซึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากเบี้ยประชุมนะคะและรวมไปถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องทางด้านการเงินด้วยซึ่งทางนี้สำหรับวัตถุพยานก็จะต้องดำเนินการในการตรวจสอบถึงความเชื่อมโยงของข้อมูลกันต่อไปและอย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะทางบริษัทการบินไทยก็ได้แจ้งกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วนะคะว่าในสุพจน์ทรัพย์ล้อมปลัดกระทรวงคมนาคมนั้นได้ขอลาออกจากกรรมการบริษัทโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ในขณะที่ความคืบหน้าของคดีกับการติดตามตัวในวีรศักดิ์หรือว่าโก้เชื่อหลี่หัวหน้าแก๊งในการปล้นบ้านในสุพจน์ทรัพย์ล้อมนั้นพลตำรวจโทสมพงษ์คงเพชรศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ก็เปิดเผยว่าได้รับการประสานจากทางตำรวจลาวในการติดตามตัวนายวีรศักดิ์หรือว่าโก้เชื่อหลี่แล้วโดยยืนยันว่าในโก้ยังคงอยู่ที่ประเทศลาวและก็คาดว่าน่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะแต่ว่ายังระบุวันที่ชัดเจนไม่ได้ ซึ่งทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ก็คาดว่าไนโก้น่าจะนำเงินติดตัวไปด้วยประมาณ 1-2 แสนบาทแต่ก็มีความกังวลค่ะหลังจากที่มีการยืนยันนะคะว่าไนโก้นั้นมีภรรยาเป็นชาวเวียดนามก็กลัวว่าจะเดินทางออกจากลาวไปยังเวียดนามแต่หากจับตัวได้ก็จะสามารถส่งตัวกลับมายังประเทศไทยได้ในทันทีและอย่างไรก็ตามนะคะในคดีการปลุกปล้นบ้านนะคะของนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมนั้นนะคะก็ยังเชื่อว่าในวีรศักดิ์หรือว่าโก้เชื่อหลี่นั้นคงจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยทีเดียวค่ะในการไขปริศนานะคะเงินจำนวน 1,000 ล้านบาทของนายสุพจน์ค่ะว่าตกลงนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ในขณะที่นะคะกับประเด็นทางด้านการเมืองที่เกี่ยวพันกับที่มาที่ไปนะคะของเงินจำนวน 1,000 ล้านบาทนะคะตามที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยกลางสภาค่ะว่าเงินจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นเงินแค่เพียง 7-8% เท่านั้นค่ะที่ได้มาจากการทุจริตนะคะในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงสีน้ำเงินและก็สายสีแดงค่ะโดยนะคะสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงนั้นนะคะก็มีการอนุมัติในสมัยของรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่มีพลเรือเอกธีระห้าวเจริญนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและก็มีนายชัยสวัสดิ์กิติพรไพบูลย์เป็นปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมปี 2550 และก็เป็นนะคะรถไฟ สายสีแดงที่เป็นรถไฟชานเมืองนะคะในช่วงรังสิตนะคะบางซื่อตลิ่งชันมีระยะทาง 26 กิโลเมตรนะคะวงเงิน 52,220 ล้านค่ะ ส่วนช่วงบางซื่อตลิ่งชันนะคะมีระยะทาง 15 กิโลเมตรวงเงินนะคะ 13,133 ล้านบาทโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประกาศผลการประกวดราคาสัญญาที่ 1 รถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตงานก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุงโดยกิจการร่วมค้า SU ประกอบไปด้วยบริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชนและบริษัทยูนิคนะคะ Engineering and Construction จำกัดมหาชนค่ะเป็นผู้ชนะการเสนอราคานะคะด้วยราคาต่ำสุด 34,650 ล้านบาทซึ่งก็สูงกว่าราคากลางนะคะ 9.06% หรือว่า 2,878 ล้านบาท ส่วนโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะในสัญญาที่ 1 วงเงิน 1,753 ล้านบาทนะคะไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะจากราคากลางนะคะอยู่ที่ 11,592.59 ล้านบาทซึ่งผู้ชนะการประมูลก็คือบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนโดยใช้ชื่อย่อว่า CK ซึ่งในสัญญาที่1นะคะจะดำเนินการก่อสร้างใต้ดินในช่วงหัวลำโพงนะคะสนามชัยระยะทาง 2.8 กิโลเมตรมีสถานีรถใต้ดินนะคะ2สถานีโดยเส้นทางนั้นก็จะเริ่มนะคะจากสถานีรถไฟหัวลำโพงเข้าสู่ถนนเจริญกรุงผ่านเยาวราชวังบูรพาแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่วัดโพนะคะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากคลองตลาดเข้าสู่พื้นที่บางกอกใหญ่ถนนเพชรเกษมแล้วก็ไปสิ้นสุดลงที่บางแคค่ะแต่ว่าขณะนี้นะคะการก่อสร้างนั้นมีปัญหาทางด้านการเวนคืนและมีการร้องเรียนต่อศาลปกครองเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบ ในขณะที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงการก่อสร้างเส้นทางช่วงบางซื่อเตาปูนสะพานพระนั่งเกล้าสัญญาที่ 1 โครงสร้างทางยกระดับตะวันออกช่วงบางซื่อเตาปูนสะพานพระนั่งเกล้ามีระยะทาง 12 กิโลเมตรมูลค่า 14,842 ล้านบาทโดยผู้ชนะการประมูลก็คือกิจการร่วมค้า CKTC นะคะหรือว่าบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนนะคะและก็บริษัทโตคิวคอนสตรักชั่นจำกัดจากเดิมที่เคยเสนอราคาอยู่ที่ 16,000 ล้านบาทซึ่งก็อยู่ระหว่างการเสนอราคาที่ต่อรองให้องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของประเทศญี่ปุ่นหรือว่าไจก้าให้ความเห็นชอบและก็มีการลงนามกันไปนะคะเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมปี 2552 ในช่วงที่นายสุรชัยทานสิทธิพงศ์เป็นปลัดกระทรวงคมนาคมและก็มีนายโสพลสารามค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในขณะที่สัญญาที่2นะคะโครงสร้างยกระดับส่วนตะวันตกช่วงสะพานพระนั่งเกล้าคลองบางไผ่มีระยะทาง 11 กิโลเมตรและงานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชนเป็นผู้ชนะการเสนอราคาโดยเสนอราคาอยู่ที่ 13,050 ล้านบาทลงนามไปเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2553 และสำหรับสัญญาที่ 3 นะคะงานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดรถมูลค่า 5,050 ล้านบาทผู้ชนะการประมูลก็คือกิจการร่วมค้า PAR ประกอบไปด้วยบริษัทนะคะ Powerline จำกัดและบริษัทรวมนครก่อสร้างประเทศไทยลงนามไปเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2553 สัญญาที่ 4 ค่ะงานระบบรถไฟฟ้าบางใหญ่เตาปูนงบประมาณมูลค่า 93,475 ล้านบาทผู้ชนะการประมูลก็คือบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BMCL มีระยะเวลาในการดำเนินงาน 30 ปีสัญญาที่ 5 งานระบบรถไฟฟ้าเตาปูนบางซื่ออยู่ระหว่างการว่าจ้างบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพนะคะและก็พบว่าในปลิวตรีวิศวเวชนะคะเป็นประธานกรรมการค่ะซึ่งมีผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะก็คือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยโดยมีหุ้นอยู่ทั้งสิ้นนะคะ 2,987 ล้าน5แสนหุ้นค่ะรองลงมาก็คือบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนนะคะมีหุ้นอยู่ที่ 1,888 นะคะ ล้านหุ้น 1,888 นะคะ 312,416 หุ้นค่ะและก็บริษัทนะคะทางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะมีหุ้นอยู่ที่ 1,396 นะคะ 1,396 ล้านนะคะ 57,307 หุ้นด้วยกันค่ะและอย่างไรก็ตามค่ะในปลิวนะคะตรีวิศวเวชนั้นนะคะก็ยังเป็นกรรมการอีก 24 บริษัทและก็บุคคลในครอบครัวตรีวิศวเวชทั้ง 5 คนก็ยังถือหุ้นนะคะแล้วก็เป็นกรรมการบริษัทร่วมกันถึง 7 บริษัทด้วยกันคือ 1. บริษัทมหาสิริสยามจำกัด 2. บริษัทช.การช่างจำกัด 3. บริษัทช.การช่างเรียลเอสเตทจำกัด 4. บริษัทช.การช่างโฮลดิ้งจำกัด 5. บริษัท CK Office Tower จำกัด 6. บริษัทที่ดินบางปะอินจำกัด 7. บริษัท Royal ระนองเรียลเอสเตทอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดในขณะที่นะคะล่าสุดค่ะในการประชุมคณะกรรมการนะคะหรือว่าบอร์ดของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเมื่อช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายถวัลย์รัตน์อ่อนศิระอธิบดีกรมเจ้าท่านะคะหนึ่งในกรรมการที่ทำหน้าที่ประธานที่ประชุมแทนนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานบอร์ดที่ติดภารกิจด่วนซึ่งที่ประชุมมีทั้งหมดนะคะ 24 วาระด้วยกันแต่ว่าบอร์ดก็พิจารณาไป 3 วาระค่ะที่ไม่ให้งานของทางรฟม.นั้นต้องชะงักกันไป โดยในถวัลย์รัตน์ก็เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมได้มีการอนุมัติให้รฟม.กู้เงินในประเทศเพื่อสร้างรถไฟฟ้า2สายค่ะคือสายสีน้ำเงินนะคะหัวลำโพงบางแคแล้วก็บางซื่อท่าพระงวดที่2นะคะในวงเงิน 12,300 ล้านบาทโดยทยอยนะคะเบิกจ่ายไปถึงเดือนธันวาคมปีหน้าค่ะหลังจากที่รฟม.นั้นแจ้งว่ามีเงินเหลืออยู่200ล้านบาทแต่ว่าไม่พอจ่ายให้กับผู้รับเหมา และในส่วนที่2ก็คือสีเขียวนะคะรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรปราการนะคะงวดที่1นั้นนะคะมีวงเงิน 3,069 ล้านบาทนะคะก็ให้บมจ.ช.การช่างเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะที่จะเซ็นสัญญาในต้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ และนะคะก็ยังมีมติชะลอในการสอบวินัยร้ายแรงในชัยสิทธิ์นะคะคุรุรัตน์รองผู้ว่าการรฟม.ประธานกรรมการประกวดราคางานระบบรางในสัญญาที่ 6 ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงบางใหญ่บางซื่อ 3,638 ล้านบาทนะคะหลังจากที่คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงของรฟม.นั้นได้เสนอให้บอร์ดพิจารณาในกรณีที่องค์การเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือว่าไจก้าให้มีการเปิดราคาบมจ.อิตาเลียนไทยที่ผ่านเทคนิครายเดียวค่ะในขณะที่นะคะทางคณะกรรมการนั้นก็ได้เสนอให้ไจก้าทบทวนการเปิดราคาทั้งสองรายคือบมจ.อิตาเลียนไทยและบมจ.ชิโนไทยอีกด้วยอย่างไรก็ตามค่ะในโครงการรถไฟฟ้าสายสีต่างๆนะคะของทางกระทรวงคมนาคมนั้นก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงผลประโยชน์นะคะอันมหาศาลนะคะซึ่งเปรียบเสมือนกับนะคะน้ำหวานในดอกไม้ละค่ะที่ต่างก็เชิญชวนนะคะให้บรรดาแมลงต่างๆนั้นมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์กับโครงการนี้นะคะซึ่งอย่างไรก็ตามทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะก็จะทำหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบในประเด็นความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับการทุจริตในคดีต่างๆกันต่อไปเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบนะคะเกี่ยวกับความคืบหน้าของประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก